สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับ มันจะเป็นตัวไว้ตามหากุญแจหายนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย เราอาจจะหลงลืมว่าเราเอากุญแจวางไว้ที่ไหน แล้วก็ เวลาหาก็ลำบากนะครับ แต่ตอนนี้คือเรามีตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ค้นหานะครับ ส่วนในตัวเนี้ย มันจะเป็นรับสัญญาณวิทยุ ก็คือเราก็เอามันไปไว้กับพวงกุญแจหรือว่าอะไรที่เราชอบลืมนะครับสมมติเราเอามาไว้ตรงนี้นะครับ เอามาวางไว้อย่างนี้ ไอ้นี้ถ้าเรากดนะครับ เนี่ยครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะดัง เราก็รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน โดยที่ ระยะ ใช้งานเนี่ย ได้ประมาณ 40-50 เมตรนะครับ คือภายในบ้านเนี่ยยังไงก็หาเจอบางที เราเอาไปวางไว้ อย่างสมมุติบางที มันตกหล่นที่ไหนนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ เราก็ตามหาเสียงได้เลยตรงนี้นะครับ นะครับ เนี่ยเราก็อย่างสมมุติไอ้ตัวเนี้ยจะเป็น4ตัวนะครับ ก็คือใช้หาไอ้ตัวเนี้ยได้4อัน หรือว่าแบบมี1ต่อ1ก็จะมีปุ่มเดียว โดยเราสามารถตั้งได้ว่า ปุ่มเนี้ยเป็นตัวที่1ปุ่มนี้เป็นตัวที่2เนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับเนี่ยนะครับ สมมุติกดปุ๊บ เนี่ยก็ลองแล้วก็หาเจอแล้วครับผม